สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกท่านนะคะ มา enjoy กับสาวน้อย คนเก่งคนสวยคนน่ารักของ เอฟ ซี แฟนคลับ น้องยูกิไหทองคำค่ะ มีแต่ใบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ฝีไม้ลายมือการระบายสีของน้องยูกิ ตัวจริงเสียงจริงค่ะ บอกเลยนะคะว่าใบน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งงานนี้โดนแกงกันด้วยค่ะ แกงกันเป็นแถวๆเลย เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศในการระบายสีกระเป๋ากันค่ะ ว่าจะสนุกสนานขนาดไหนนะคะ แล้วมีใบไหนที่แม่ๆเล็งไว้บ้างคะ จับตาจับใจจับจองกันได้เลยนะคะ ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้นะคะ เจอกันค่ะ
ในจอแก้วฉันจะใส่
อุ๊ยแต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้านี่อยากเดินแบบแบบเปิดตัวลิปสติกมากเลยเป็นแบบว่า
สร้างสร้างอะไรแล้วสร้างสุดแล้วก็ว่ามีหัวมันบ่
ของเจ้าของเจ้ามันก็ได้เลยล่ะของแต่จะข่อย
บอกีจะเดินนำ
อ๋อต้องแต่งตัวเสร็จท่านกัน
มื่อข่อยเป็นดาวไป ข่อยเป็นข่อยกะลิผิวแฟมข่อยข่อย
หนูอยากเดินแม่ อยากแบบว่า
ข่อยกะลิผิวแฟม
อยากเป็นเหมือนแบบ เดินเปิดตัวเครื่องเพชรล็อตใหม่ยังซี่แม่พี่
มันจะไม่ได้ไปหาสูตรไส้บอก
ตรงนี้นะคะ
เพราะว่าอยากใส่ชุดราตรีแต่ว่ามันก็สิยากอีก สวัสดีค่ะฝากแชร์ด้วยนะคะ
ไล่ไปเรื่อยๆสิเป้าแค้นขา
ถูก
ได้ของเล่นมาบ่แม่นของเล่นหรอกมา ตัดมาเพื่องานนี่เลยได้หนึ่งสองเต่า
ผู้ใดเป้าอะไรเนี่ย อาจารย์ตรง
อ่าจานตรง
เป็นงานผ่าข้ามสกุลพอดี
อ่าอ่า
เลยเลยส่งส่ง
มันแก้แก้แขนมาแล้วอันบ่
แก่
เก็บพอดีครับ
แชร์แชร์แชร์
มองเรามีอันนั้นมี
สวัสดีค่ะแม่แม่จ้ะ
แมนกดแชร์นะคะแม่แม่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาแจกบัตรกันวันนี้แล้วก็
มันจะสิคือจังขายของนะแม่แม่
มาท่านได้ขายไม่ได้ขาย
แล้วก็จะมาเพ้นกระเป๋านะคะเพื่อที่จะเป็นการ
กะดิ่ง
แม่มีอยู่ที่บ้าน
ประมูลในงานวันที่ยี่สิบเก้าเพื่อช่วยเหลือยังก่อนแม่
นี่อย่างก่อน
ประมูลไปยังก่อนนี่
ไอ้แม่แม่นั่นเดี๋ยวบ้านในเบิ้งโครงการ
เอา
อืม โครงการพันเอกข้อต่อ
โครงการบ้านเอ็นชัดเจน
แต่ว่าหลักๆก็คือจะนำจำนวนเงินไปไปช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้หรอหรือว่ายังไง
ไปทำบุญ
ไปทำบุญเออ
เกี่ยวปะ ตั้งละ
สวยไม่สวยอย่าว่ากันนะคะ
ลงสีเลยเพราะว่าแต้มซื่อๆ
โอ้ย
เอาสีแต้มซื่อ
โอ้ย
โอ้บ่เป็นเขามาเปิดไฟปะเลยอ่ะเขาก็อยู่มิด
เปิดอะไรมากเลย
มันก็สีมืดมืดว่าว่าซั่น
ว่าอายุก็เป็นนาเลยเลยอ่ะ
เสียบเลยไหม
มันมีสาย
นี่ลูกหมาเจ้า
เริ่มภาษาใจ
พี่น้องมาต้องเรียงกันพี่น้องมันหลายบัตรอยู่
มันยังเพิ่งแยกกันติ
คนที่มาซ้ำ
นี่เริ่มแล้วเริ่มสิเอาน้ำใส่แล้วบ่ทันใจมันเหนียว เนี่ย พี่
ยูกิ
เรื่อง
เบิ่งดังหมาแม่
ว่าเศร้าเห็ดดอกเมีย
กี้แล้วว่ามันแม่จะเพียนงามกว่ากี้เลย
บริ
ร้ายแรงมั้ย
แรงมากแรงมากเละมากฉันมีลูกอ่อนไงนี่ไงมันวุ่นวายกับฉันอยู่นี่ไง
ลูกอ่านขึ้นมา
อุ้ย มันบ่แม่นตั้งแต่ว่าแม่ว่าโค้งหนาเลย
หยุด ยูมีขอร้อง กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เท่าไหร่จะเปลี่ยนนายก
เพจเดียวค่ะ
เดี๋ยวเดียวมันปะ
เออแบบกี้อารมณ์ดีว่ากี้ได้วาดภาพระบายสี
เราเป็นเราเป็นบัตรละเพจละสี่ห้าสี่ห้าไหม
รู้ว่ากี้หาซื้อกระดาษมาวาดนางวาดให้คือดีว่า
เพราะว่าเพจบริษัทเราก็
อุ้ยเนี่ยเพี้ยนอันนี้นะเพี้ยนยวด
นั่นล่ะ
สมมติอันผิด
รู้สึกอารมณ์ดีไหมรู้สึกแบบว่า
สมมติว่ารูปอันนี้
สมมติว่าลืม
เออรู้สึกแบบว่าผ่อนคลายดีรู้สึกแบบมันเป็นแนวที่มาโนตะกี้แบบมีแต่อันนี้เหรอได้ใช่ไหมพี่
ว่าแสดง ว่าแสดงงานมันงานมันเจ้าที่หาว่าใน iPad ติ
อู้แต่ iPad หนูไม่ได้จริงๆหนูศูนย์มากมันมันเฮ็ดยากนะแม่พี่มันต้องเซฟตรงอย่างอื่นบ่แล้วบัดนี้หนูก็บ่เข้าใจระบบปะนี้เทิงเฮ็ดไปแล้ว
เดี๋ยวมันต้องใส่น้ำบ่สีนายก
นึกว่าใส่ที่แม่มัน
แต่หนูใช้นะหนูว่ามันละมุนแม่มันเหนียว
มันเหนียวผักบ่ คำมันเหนียวผักกับจุ่มน้ำนิดนึงอะไร
ผสมน้ำนิดนึง
เพราะมันแอบจึ้งอยู่บางทีแบบ
แล้วก็อันนั้นนะถ้าเกิดว่าอยากมีลายเซ็นให้เอาเอาเอาปากกาเมจิกดำอะ
ว่ายุกิมันคือเฮ็ดตาหักแต่พี่น้องเอ้ยให้ยุกิละเฮ็ดผู้เดียวคือจะบ่คือดอกในอุ้มน่ะ
เซ็นข้างล่าง
บ่ควรเรียนงานศิลปะกับเด็กน้อยก็เละแล้ว
แต่ว่าศิลปะนี้ก็เป็นอะไรที่คะแนนเต็มตลอดแต่ว่าไม่ได้คาดหวังเลย
บ่เห็น
ว่าคิดว่าจะของวาดงานได้เสียวาดไปทัวร์ไปทีพ่อแล้วแล้ว
เอาละฉันบ่เฮ็ดสีตามความเป็นจริงดอก อย่างนี้
พี่ลังเทือวาดไปทัวร์เขียนกับกาบอกครูพร้อมดีตามจินตนาการค่ะครู
ตาม feel ครับ
แมน
เดี๋ยวเราสไลด์แค่แบบเพจนี้แอปแอปแล้วครับแล้วแล้วเราก็จะไปอีกเพจนึงนะครับทุกคนเตรียมตัว
อ๋อเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆบอก
เตรียมตัวตามนะ
ใบนี่สมควรเปลวยาเบาหวานนั่นที่แม่อุ้มเฮ็ดอยู่น่ะ
หมอสมอีกแล้ว
เป็นตาแบบเป็นตาพ่ายเราแบบเมื่อยไปหนาใช่ไหมพี่น้อง
ละเอียดเต็มหัว ใบนี้ขอประมูลไม่ใช้เองนะคะ
อุ้ย
ที่แม่แต่ของอะไรเปลวยาเบาหวาน
เราจะขายปุ๋ยอุปกรณ์การเกษตร
เนียน
มันเห็นออกมาแล้วเราเห็นผลนะคะหัวมันภายในแบบไม่ถึงเดือนได้เก็บมันอ่ะจากที่จริงอายุมันตั้งสามเดือน
ซึ่งผู้ที่จะรีวิวแล้วก็ใช้จริงก็คือพี่หยกต่อไปนี้
ให้
ทุกสิ่ง
ให้กินปุ๋ยก่อน
ทุกสิ่ง
เว้ย
แล้วที่ป้าตุ้มไล่โซลาเบิงที่มาตอนนี้คือเป็นแปลงสาธิตของเรางามมากมะหุงมะกอค่ะ
คุณนา คุณนา
มัน
คนเพลงจะตายแล้วนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์เราจะไปดูมะละกอที่ปลูกไว้
เอาคือวาดงามแท้
เราจะดูผลลัพธ์เนาะแม่เนาะ
มะละกอฮอลแลนด์แต่ตอนนี้กล้วยพุ่งครับอาทิตย์เดียวที่ใส่
มาแล้วตัวคนมาคอยบอกสิบาทรูปงาม
อุ้ยมะละกอฮอลแลนด์มันเหมาะสำหรับการมาแกะสลักนะ
คืออีหยัง ฮะ
โอ้ยขโมยการตำบักฮวงไม่เกี่ยวสลักอย่าง
มะละกอฮอลแลนด์ ไม่ต้องแม่ด้วยเนาะ
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์มาแกะสลัก
เป็นตาไปเอายาเบาหวานมาค่ะ
ฮอลแลนด์มาแกะสลัก
เป็นตาได้ไปเอายาเบาหวานที่กระเป๋าแบบ
เอากระต่ายหนูขึ้นหนาหลวง
ได้ยุกินเขาอันกินมาม่าหลาย
กระต่ายเป็นลมกระต่ายบะแมนกระต่ายป่วย
นี่ไง
อ๋อมันคือละลายวะ
เรียนปูนเรียนปูนเรียนปูน
มีมี
สลับสลับสับเปลี่ยน เอวเอวสลับสับเปลี่ยนเปลี่ยนออกเปลี่ยนออกเปลี่ยนออก กินจาน เดี๋ยว เหมือนดวงจันทร์เว้ย
อย่าบูลลี่น้องน้องยังไม่วาดหน้า
ดวงจันทร์ดวงจันทร์ฉายแสง
มันยังไม่วาดหน้าเลย หน้าเจ้านวลสว่างป่านน้องอีเกิด
คอนเซ็ปต์พี่ไหมป่ะ
หนูรู้แล้วว่าจะทำอีเปื้อนๆนี้ให้เป็นอะไร
ดาวิ
หนูยังไม่ย่อท้อต่อมัน
อย่าย่อท้อต่อมัน
หนูยังจะสู้กับมันอีก
โดเรมอนเหรอไม้ทิ้งอะไรกันไหนมันคือโดเรมอน
มันสีเขียว
สัว เมียนุ้ยอยู่วันนี้นุ้ยสิ
อุ้ยแต่น่ารักนะ
นุ้ยสิ present สำหรับใบนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจจะไปรับยาเบาหวานที่มีรูปน้องยูมินะครับอันนี้คือที่เราจะเราจะอธิบาย concept ของกระเป๋าใบนี้ครับอันนี้คือน้องยูมินะครับตอนแรกจะเป็นสีน้ำตาลนะผสมสีไม่ได้ไม่ได้เป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนนี้คือถาดอาหารของน้องยูมิอันนี้คือน้องยูมิคิดว่าอยากกินอาหารคนแต่ไม่ให้กินอาหารเม็ดนะครับแล้วก็ในส่วนนี้เป็นส่วนที่ จะเป็นตะไคร่น้ำ <laughs> ที่ที่แม่ตุ่มมาสักได้เอามาใส่ชื่อน้องยูมิสนใจใบนี้เริ่มประมูลอยู่ที่ หนึ่งหมื่นบาทค่ะ
บิดเท่าไหร่ก็ได้เหรอ
บีดละหนึ่งร้อยบาทเริ่ม
สองอันละเด้ของแม่ จบยังมีซื้อปะซื้อก็ซื้อ ก็ซื้อ หนึ่งร้อยใบนะคะได้เรื่อยๆค่ะไม่จำเป็นทั้งหมดวันนี้ทักเข้าเพจได้ตลอดเวลาเดี๋ยวถ้าครบหนึ่งร้อยแล้วเดี๋ยวพี่หยกจะบอกอันนี้เราจะไลฟ์คร่าวๆไปก่อนเดี๋ยวทักเข้าได้เรื่อยๆใจเย็นๆค่ะ ครบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะหนึ่งร้อยใบนี้แต่ก่อนวันงานนะคะแอดมินจะได้ดึงได้
ถ้าใครอ่านไม่อ่านถ้าใครที่ยังไม่มีรายชื่อก็ทักเขาเพจได้นะครับแม่
ให้ทักว่างไหน
สนใจเข้ากลุ่มค่ะอะไรอย่างเงี้ย
บอก
ใช่ไหม
เมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี้เขาบอกแล้วคำนี้เขาต้องมีคำ signature ร้อยใบสุดนี่ จากแม่ตุ่มราชบุรียูกิขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ตุ่มราชบุรีนะครับสำหรับหนึ่งร้อยใบนะครับ
อ่ามาลายูกิด้วยห้าพันเหมือนกันนะขอบคุณค่ะ
เย้เย้
ตรงนี้มียางเด่น เพิ่งรู้ว่าหกโมงกว่าแล้ว มีมีพิมพ์มาอีกปะ
เขาไม่ได้นะครับเผื่อรายชื่อมันซ้ำ
พิมพ์ชื่อแม่ตุ่มเพิ่มได้แม่ตุ่มหนึ่งร้อยใบ
เป็นร้อยเก้าสิบนะ
เป็นร้อยเก้าสิบใบนะคะบัตรฟรี รอบนี้ ยาฝ่าเมียยาฝ่าเมีย
ใครที่ ใครที่เล่นเกมรอบที่แล้วแล้วนะครับไปเช็คดูรายชื่อหน้าเพจนะครับเพราะว่า
อ้าวไล่ลง
ได้ลงไปแล้วนะครับ
ยาสไลด์ไถเถียบลงก็ทำถึงสีอ้าว เอ๊ะเละเบิดเลย แม่นี่อุ้ยถือหลวงพ่ออย่าไปมัน
ถูกจ้า
ถือหลวงพ่อ อย่าฝ่าไงดำอันนี้มันได้จากใบแล้ว
เร็วเร็ว
แล้วแล้วจังไหนใบเดียวนึง นี่นะคะ เดี๋ยวจะอ่านเดี๋ยวไม่อุ้มอ่านนะคะ
แต่ว่ามันเปรอะนิดนึง
ว่าใครได้เนี่ยเด้อ
พี่แต่ว่ามันเปรอะอ่ะ
รอบ
นั่น
ได้อยู่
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 ลายเซ็นไง
คนไหนคนไหน
ลายเต็ม
เซ็นสิ
เออ
ปากกาดำอ่ะปากกาดำนั่นแหละอันหลอดได้เออจับอยู่เหรอ
เอาอัน เดี๋ยวแม่อุ้มจะอ่านให้ฟังค่ะว่าผู้ใดได้แล้วในรอบที่แล้วเด้อ
มีชิงเพนไหมลูก
คุณประสิทธิ์หาทรัพย์อย่าอย่าอย่าไปทำน้อง
มีชิงเพนไหม
อย่าไปทำน้องมันไม่ออกยูกิ พี่ประภาสคำอ้อ คุณฝากรักไว้ที่ปลายฟ้า คุณนุจรีสินปู่คุณมิกิมิกิ
มิกิมิกิ
คุณนิพาปีผล
อ้ายมีชิงกินสีเหรอลูก
บ่แม่นมันมาเรียกกินน้ำสีบอกเกี้
มีชิงกินสีเหรอทำไมปากดำ
ตาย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 ลืม
ปากม่วงอะ
พญายตุ่มมาเบิ่งหมา มันเป็นยังบ่น่ะ
ปากม่วงแล้วยี่อ้วนๆของพี่ชี
พอใจแล้วล่ะคุณดาวเรืองชูรัตน์
ไหนไหนพี่ชีดู
คุณแบมแบมต๊อด
ลิ้นหน่อยพี่ชีดูลิ้นน้อง
คุณเรนูยอดยิ่งยง
ปากม่วงอะ
คุณบุญส่งเฉิดไทยสงฆ์คุณวนิดา
อีวัน หักหลายหักหลายพี่ชีหักน้อง
นิ นิพาเพชรบุรพา คุณจุ๋มอมรรัตน์คุณไม่ได้เกิดเป็นลูกเศรษฐี ชีวิตที่มีจึงต้องดิ้นรน
หนูขอโทษนะคะที่หนูใช้เสียงหนูขอโทษค่ะ
คุณจิรา
หนูขอโทษจริง
อินทา คุณอัญญานีดีชัย
แม่
ยังอ่ะ อุ้ยบีขึ้นไปเฮ็ดน้องสั่น
กินอะไรเอ็นบางปากมันม่วงมันจะกินน้ำ
อุ้ยลูกน้องอยู่นั่นมานี่ลืมลูกติดสีกำลังอ่านอันนี้อยู่
ไม่ได้หนาวอีมีงง ลวก
คุณอัญญานีดีชัย คุณการนิตาบุญทัศน์บอกค่ะ แม่ผา สวยภูบาร์เบอร์
สวนภูแม่สวนภู
เอาสวน จะขอเขียนสวยภูเออ
หนูเขียนผิดดิ ขอโทษค่ะ
แม่เพนนีประชากูล คุณลวิทย์โฟกหล่อรุ่งเรือง คุณนิยม
มีเห็นทุกสิเห็นลายมือก็นี่
มีคูณ
หนูทำลูกน้อยมันก็ได้
แม่วันแฟนเพจ
มาได้อยู่
คุณฟายม
พี่
คุณอัคนาขวัญแก้ว
สวยด้วยนะ ค่ะยูกิเพ็ญผกานะคะฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะกดติดตามเพจนี้ไว้นะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไรจะมาอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ
เป็นอีก เป็นอีกหนึ่งเพจของ
อ๋อเป็นอีกหนึ่งเพจหนึ่ง account ของน้องยูเองนะคะยังไงก็ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ
มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อย่าลืมอุดหนุนเป็นกำลังใจให้ลูกสาวคนเก่งด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะขอขอบคุณนะคะคลิปดีๆนะคะจากเพจ วาย เค เค Smile Group ค่ะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ